สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลางานยกยิงนะครับเป็นงานไม้กระถินเทพานะครับประกบคู่กับชุดราง K1 นะครับที่ล็อกท่อเป็นสแตนเลสไกกล่อง Easy Lock สแตนเลสนะครับราคานะครับอยู่ที่ 1,690 บาทนะครับ 1,690 บาทจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มนะครับ 1,690 บาทนะครับอุปกรณ์นะครับก็จะมีท่อพร้อมสาย PE ให้ 1 ชุดนะครับท่อพร้อมสาย PE ขนาด100 ปอนด์นะครับให้ 1 ชุดแล้วก็ยาง 1 ชุดลูกดอก 1 ลูกนะครับตามตัวอย่างที่เห็นนะครับปีกค้างคาวที่ให้ไปก็เป็นสแตนเลสนะครับมีรูรับยางได้5นะครับได้ 5 ชุดนะครับ1 2 3 4 5นะครับแล้วก็มีรูสำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อ roller ไปติดเพิ่มนะครับก็สั่งซื้อ roller ไปติดเพิ่มได้นะครับทีหลังได้นะครับ มีรูรองรับไว้ให้หมดนะครับ ช่องทางการติดต่อก็ตามนี้เลยนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับใครที่ไม่สะดวกทางโทรศัพท์นะครับก็แชทมาทางเฟซได้นะครับกดเข้าไปในช่องข้อความเลยนะครับแล้วก็ส่งมานะครับไม่ต้องเพิ่มเพื่อนนะครับ เพื่อนรับเพื่อนไม่ได้นะครับเพื่อนมันเต็มนะครับ หรืออีกช่องทางก็โทรมาได้เลยนะครับ ระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับมีตัวช่วยล็อกตรงนี้ตัว Easy Lock นะครับ ผลักไกเข้ามาชนนะครับแล้วก็กดตรงนี้ลงช่วยนะครับ แล้วก็มี safe นะครับ safe นกนะครับ ไก safe นกนะครับ safe ไม่ลั่นแน่นอน 100% นะครับระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพนะครับสึกหรอมีปัญหาตอนไหนสามารถส่งกลับมาเคลมได้นะครับซ่อมให้ฟรีเลยนะครับซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีเลยนะครับรับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องระบบไกเราออกแบบมาแน่นหนาแข็งแรงนะครับการรับประกันให้ตลอดชีพนะครับ ความยาวรางนะครับขนาดความยาวรางนะครับ1.20 เมตรเป็นขนาดมาตรฐานทั่วไปเลยนะครับกับปืนกำคอปืนมือสอดทั่วไปนะครับที่เป็นราง K1 นะครับราง K1 จะมีขนาดเดียวนะครับ ขนาดยาวกว่านี้ไม่มีนะครับผมสั่งออกแบบผลิตมาเป็นขนาดเดียวเลยนะครับยาว1.20 เมตรนะครับ มีขนาดเดียวนะครับสั่งไม่ได้นะครับไม่ต้องสั่งนะครับสั่งยาวกว่านี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าผมสั่งผลิตมาแค่ขนาดเดียวนะครับ เป็นงาน ยกยิงนะครับกระถินเทพานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปวิดีโอทดสอบความแม่นยำนะครับ ทดสอบยิงนะครับ ตัวนี้ งานยกยิง กระถินเทพานะครับ ช่องทางติดต่อฝากไว้อีกครั้งหนึ่งครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับ ไปดูคลิปวิดีโอทดสอบความแม่นยำกันครับ ครับวันนี้จะพามาทดสอบงานยกยิงนะครับราคา 1,690 บาทนะครับเป็นไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับระบบ safe สปริงภายในนะครับ ปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับ รางเป็นราง K1 นะครับสาย PE นะครับจะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับ นี่ครับ 1,690 บาทส่งฟรีปลายทางนะครับเป้าที่จะทดสอบนะครับ เป็นกระป๋องน้ำอัดลมนะครับป๋องโค้กนะครับระยะประมาณ19นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ประมาณ19นะครับนี่ครับ มาดูกันครับ มาดูเป้าครับ ไปไกลมากเลยนะครับ เนี่ยครับผมเอาดินใส่ในนี่ไว้นะครับในกระป๋องไว้นะครับ คมมากนะครับ กระป๋องไม่ล้มเลยนะครับ เข้ากลางเป๊ะๆเลยนะครับทะลุกลางนะครับเนี่ยครับ เข้าตรงนี้ทะลุตรงนี้นะครับ มีความแม่นยำมากนะครับราง K1 นะครับ เนี่ยครับ เป็นงานยกยิงนะครับ ราคา 1,690 บาทนะครับ ก็จะเป็นระบบไกกล่อง Easy Lock สแตนเลสนะครับ ระบบไกเรารับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ ปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับ แล้วก็ราง K1 นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ จะมีรูตรงนี้นะครับ สาย PE เข้าไปอยู่ในรูนี้ครับ เวลายิงนะครับ เชือกมันคลายตัวไปข้างหน้า มันจะไม่ขึ้นมาพันกับยางนะครับทำให้มีความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคครับ